สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราทุกท่านนะคะ ก็คือแจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้นะคะก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบสองบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะสำหรับน้ำยางสดณหน้าโรงงานวันนี้นะคะ ซึ่งก็ต่อมาเป็นยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้อยู่ที่ ห้าสิบสองบาทแปดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้นสามชนิดไม่อัดก้อน ห้าสิบห้าบาทยี่สิบสามสตางค์ต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบห้าบาทยี่สิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สำหรับราคากลางวันนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพารา จังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ ที่มีข้อมูลดีๆมาแจ้งให้ทราบกันทุกวันค่ะ